สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ผ่านกันไปเรียบร้อยนะครับผมกับ Google I O สองพันสิบห้า นี้
วันนี้นะคะเก่งก็ใส่แว่นดำมาเพราะว่าพี่พัฒน์ไม่ได้เข้าร่วมด้วยก็เลยเป็น all in one เป็นทั้งเก่งและพี่พัฒน์ในคนเดียว
คือจริงๆไม่ใช่อะไรฮะคือตามันบวมฮะเมื่อคืนมันไม่ได้นอนฮะ
ก็ตีสองกว่างานจะจบ
ใช่ไหมครับจริงๆอันนี้คือหัวคือคืออาบน้ำก็ไม่ได้อาบหัวมันเหนียวมากเลยต้อง
ถูกค่ะ ก็เลยต้องปิดไว้นะคะทำไมเราดูโสโครกกันขนาดนี้เนี่ยพี่ มาถึงงาน Google I O สองพันสิบห้า นะคะ งานประชุมเหล่านักพัฒนาที่หลายๆคนรอคอยแห่งปี
ถูกต้องงานนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่ Google เขาจัดขึ้นมาเพื่อที่จะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาเปิดเผยกับให้กับเหล่านักพัฒนาได้ทราบกันก่อนใคร
บรรดาเหล่านักพัฒนาก็อยากไปงานนี้กันมาก เพราะว่าของแจกเนี่ยเอากลับมาขายคุ้มค่าราคาทุกปี
ซึ่งปีนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าต้องแจกของแพงๆแน่นอนนั่นก็คือ
Cardboard
กระดาษลัง
เฮ้ย สามสิบ บาท เวอร์ชันเก่า สามสิบ บาท เวอร์ชันใหม่อัปเกรดแล้วขายได้ราคาดีกว่านั้นแน่นอนลองเชื่อ
หกสิบบาท
เขาแจก Nexus เก้า ด้วย
อ๋อโอเคโอเค
พร้อมกับ Android รุ่นใหม่
นั่นก็คือ
Android M คือก่อนหน้านี้เนี่ย คิดกันมากว่าตัว M มันจะเป็นขนมอะไรได้บ้าง
มีอะไรบ้าง
แมคคาเดเมียนัทคุกกี้ อันนี้เป็นชื่อที่หลุดมาแมคคาเดเมียนัทแน่นอน
อืม เมอแรง
เมอแรงมีอะไรอีก เอ็ม แอนด์เอ็ม
เอ็ม แอนด์เอ็ม
หม้อแกง
หม้อ หม้อแกงคงไม่ใช่มั้ง
อะไรแต่เอาเป็นว่าเปิดตัวมาทั้งทีงานนี้ไม่มีชื่อขนมออกมาให้ดูนะคะ
ใช่ครับผมเป็นเช่นเดียวกับของปีที่แล้วเลยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยในงาน Google I O เนี่ยเขาจะบอกแค่ว่าเป็นเปิดตัว Android L Developer Preview
Developer Preview yes นะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้เหมือนกัน แต่ว่างานนี้เนี่ยเขาเปิดออกมาเน้นประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้น แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ใช้งานที่มากขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าเจ้า Android M เนี่ยมันมีอะไรบ้างเริ่มจากตัวแรก App Permission มาก็สักที
ในที่สุดนะคะ เราก็จะมีความปลอดภัยเหมือนที่ iOS เขามี
ใช่ครับผมเพราะทางฝั่ง iOS เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยได้ลองใช้มาก่อนเนี่ยจะทราบดีว่าตัวของเขาเองเนี่ยเวลาที่จะใช้แอปสักตัวหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะเข้าถึงพวกรายชื่อเบอร์โทรศัพท์
อืม
กล้องไมโครโฟนอะไรพวกนี้เนี่ยพวกนี้เนี่ยจะต้องขออนุญาตก่อนจะขึ้นมาตรึ้งขอเข้าใช้ Contact อะไรอย่างนี้
ในครั้งแรกที่เราจะใช้งานแอป แต่ว่าฝั่ง Android ก่อนหน้านี้เป็นไงคะ กดโหลดแอปปุ๊บขึ้นมาพรืดหนึ่งยาวประมาณครึ่งหน้า เอ สี่ ให้อ่านไปทีละข้อ
แล้วอ่านไหม อ่านไหม
กด accept สิคะ
อ่านไหมครับ
ใครจะอ่านยาวขนาดนี้
จริงๆต่อให้อ่านก็จำไม่ได้อยู่ดีมันขออะไรไปบ้างอะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ตกลงมันแอบฝังมัลแวร์ แอบดักข้อมูลอะไรเราไปหรือเปล่า บางทีก็กด
ถูกต้อง
accept ไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ก็จะเกิดอันตรายกับผู้ใช้ งานนี้เขาเลยเปลี่ยนค่ะว่าต่อไปนี้เนี่ย
อืม
ก่อนที่จะใช้ครั้งแรก มันต้องเด้งขึ้นมาขอเลยว่า เอ้ย จะขอใช้งานกล้องนะ จะขอเปิด จี พี เอส ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ถูกต้องแล้วตอนนี้ก็เลยน่าที่จะปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมเพียบ
นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องของ Custom Chrome Tab ด้วย
ซึ่ง Custom Chrome Tab เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครได้ลองใช้งานแอปหลาย ๆ ตัวเนี่ย ที่เวลากดลิงก์กดเลิงอะไรในแอปเนี่ย แล้วมันจะเด้งไปดูหน้าเว็บ
อ่ะพวก Facebook นี่ประจำ
อ่าใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยปกติไอ้พวกหน้าเว็บที่เขาเรียกขึ้นมาเนี่ย
อ่า
มันก็จะแบบว่ามันจะไม่ได้เข้า Chrome มันจะเป็นเว็บที่เขาทำมันขึ้นมาเอง
อืม ใช่ค่ะ ซึ่งคนก็บอกว่า โอ๊ยแบบนี้ไม่ดีเลย เพราะเวลาเด้งสมมติว่าจะเด้งเข้าไปหน้า Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องกด sign in ใหม่
ครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยเวลากดไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้ขึ้นมาในพวกเอ่อประวัติการใช้ประวัติการเข้าเว็บของเราก็จะไม่เห็น
History ก็ไม่มี Favorite ก็ไม่มา
ใช่ อะไรอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเลิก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 พวกแกไม่ต้องทำเอง
ค่ะ อืม
ฉันทำให้เลยในทีเดียว
ใช่แล้ว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของ Direct Share เอาใจคนชอบโซเชียล
นั่นก็คือ
คือ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมติน้องจะแชร์อะไรให้พี่ประจำเนี่ย น้องก็ต้องแอบเปิดกดแชร์ กดแชร์เสร็จเลือกแอป เลือกแอปเสร็จเลือกว่าจะแชร์ให้ใครใช่ไหม
ถูกต้อง
ต่อไปนี้ไม่ต้องค่ะ มันจะรู้เลยว่า อ๋อ ปกติเธอชอบแชร์ให้คนนี้ ชอบแชร์ผ่านแอปนี้
อืม
ขึ้นเป็นไอคอนเอาไว้ เวลาจะกดแชร์ก็จิ้มปึ้ง เด้งเลย
แต่ดูหน้าตาตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็น AirDrop นะ
เอ่อ
แล้วเรื่องที่สามนะครับผมก็เป็นเรื่องของ App Link
ถูกต้อง ก่อนหน้านี้เนี่ยเชื่อว่าชาว Android เคยเจอกับความทุกข์ทรมานในการที่ โอ๊ย พอจะเปิดอะไรขึ้นมาทีหนึ่ง มันต้องเด้งขึ้นมาถามว่าคุณจะเปิดอันนี้ด้วยเบราว์เซอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำไมฉันต้องเลือกทุกครั้ง
ใช่ งานนี้เนี่ยก็เลยให้เป็นทางฝั่งของตัวของ Developer เองเนี่ยเขากำหนดมาให้เลยตั้งแต่แรกว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่กดลิงก์บนหน้าเว็บอันนี้แล้วเนี่ย มันจะสามารถไปเปิดแอปนี้ทันทีได้เลย ไม่ต้องมานั่งเลือกอีกต่อไปละ
อ่า นอกจากนี้นะคะ Google เขาก็ยังได้เปิด เอ พี ไอ ค่ะ ของการสแกนลายนิ้วมือ ให้ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีๆ ไม่ต้องไปนั่งพัฒนากันเองแล้ว
ใช่แล้วอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เนี่ยเวลาเขาทำตัวสแกนลายนิ้วมือขึ้นมาทีเนี่ยทุกคนก็คือจะทำของเขาเองขึ้นมาเนาะเขาจะไม่ได้แบบมี
ค่ะ อืม
เอ พี ไอ กลางจากทางของตัว Android ขึ้นมา ก็ทาง Google ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยพวกแกไม่ต้องมานั่งทำกันแต่ละคนแยกกันแต่ละแบรนด์ละฉันทำตรงกลางให้ละกันแล้วแกก็มาดึงเอา
อืม
เอ พี ไอ ตรงนี้เนี่ยไปใช้ซะ
ซึ่งข้อดีเนี่ยนอกจากจะได้มาตรฐานเดียวกันแล้วนะคะ มันยังทำให้เข้าถึงมือถือรุ่นที่ราคาถูกๆ เพราะว่าปัจจุบันนี้อะไรที่มีแบบที่สแกนลายนิ้วมือต้องเป็นมือถือแพงๆ แล้วที่สแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับอีกหนึ่งเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่องการจ่ายเงินที่ในที่สุดเราก็มี
จริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีอยู่แล้วนะแต่เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าทำมาก็ก็ประสบความสำเร็จอย่างย่อยยับไป อันนี้ก็เลยจะเหมือนกับจับลงไปแช่น้ำล้างหน้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมากลายเป็นชื่อ
รีแบรนด์รีแบรนด์ใหม่ Apple Pay
Android Pay
เอาเหรอ โอเค Android Pay
ชื่อนี้มันชื่อมันค่อนข้างซ้ำๆอะไรลอกเลียนแบบอะไรกันมาเยอะแยะเนาะ Apple Pay เริ่มมาก่อน
อ่า Samsung Pay ตาม มา
Samsung Pay ตามมาสุดท้ายก็กลายเป็น Android Pay
คือก็อ่ะแล้วไม่งั้นพี่จะให้พูดว่าอะไรอ่ะ มันก็จ่ายตังค์ไง พี่จะให้ทำไง
คือคือก่อนหน้านี้เนี่ยคือคน Google เนี่ยเขาแบบยังดูแบบเออดูภูมิใจในกับเอ่อ Google Wallet
เอ่อ Wallet
สุดท้ายแกแกเปลี่ยนไปใช้ Android Pay กันซะอย่างนั้นอ่ะ
มันมันอาจจะไม่สื่อหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยไอ้ Google Wallet ก็ยังอยู่
อืม
Android Pay ก็มา ก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะยังไง เพราะว่ามันคล้ายๆกันมากเลยนะ
อืมมีความมีมีความแตกต่างไหมว่ามันแตกต่างกันยังไง
เป็นการจ่ายเงินเหมือนกัน ความแตกต่างเนี่ย หลายๆคนบอกว่ามันเป็นเพราะว่า Android Pay เนี่ยดูจะเป็นการจ่าย แต่ว่า Google Wallet ดูจะเป็นการโอน
อ
คือหมายถึงเหมือนืเน้นวัตถุประสงค์ต่างกัน
ม
แต่ว่าจริงๆแล้วก็ทำได้เหมือนกันป่าวะ แต่ยังไงเมืองไทยเราก็ยังไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบค่ะ
ไปถึงเรื่องกันต่อไปกันเลยดีกว่ากับ Power and Charging อันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็ได้ยินแล้วก็บอกว่า เฮ้ย อีกแล้วที่ทางทีม Android เนี่ยออกมาพูดให้รู้สึกว่า
คือเขิมอะคือต่อไปเนี้ยเราจะสามารถใช้แบตได้มากขึ้นเพื่อประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้น
อะไรอย่างนั้น
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้ทุกๆปี
ก็พูดอย่างนี้มาตลอดนะฮะ สุดท้ายก็ตายภายในหนึ่งวันกันทั้งนั้นนะครับผม งานนี้วันวันนี้มี introduce อะไรใหม่หรือเปล่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือเขาจะใช้เรื่องของ motion เนี่ยเข้ามาช่วยค่ะในการ detect ว่าเครื่องสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมันแบบไม่ได้ถูกใช้งานหรือเปล่าวางทิ้งไว้เฉยๆหรือเปล่า ถ้ามัน detect ว่าไม่ถูกใช้งานมันจะเข้าโหมด deep sleep ซึ่งการ deep sleep เนี่ยทำให้เราสามารถช่วยประหยัดแบตแล้วก็เพิ่มเวลา standby ได้ สอง เท่าเลยนะคะ
อืม ฟังดูดี และเรื่องสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ Google Now
Now on tap
Now on Tap มันคืออะไร
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราจะเปิด Google Now เราก็ต้องเข้าไปที่หน้า Google Now ใช่ไหมไม่สามารถแบบเปิดทับซ้อนกับอะไรที่เรากำลังดูอยู่ได้
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ กดปุ่ม Home ค้างไว้ Google Now ก็สามารถมาลอยอยู่บนหน้าที่คุณใช้งานได้ทันที โดยที่ไม่ต้องปิดแอปก่อนหน้านี้เลย
ทุกคนเนี่ยเวลาได้ยินไอตัว Now on Tap เนี่ยเป็นครั้งแรกนะทุกคนจะว้าว แล้วก็
เฮ้ย
ในคราวเดียวกัน
คือมันเป็นสิ่งที่น่ารักและน่ากลัวมากนะคะ ฟีเจอร์ของมันเล่าให้ฟังก่อนว่าทำอะไรได้บ้าง เวลาที่มันมาลอยอยู่บนหน้าจอของเราแล้วเนี่ย มันจะสามารถดูข้อมูลบนหน้าจอของเราแล้วคิดค่ะว่า เฮ้ย การที่เธอเรียกฉันมาตอนนี้บนหน้าจอที่มีข้อมูลนี้แปลว่าเธอต้องการอะไรจากฉัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราคุยว่า เอ้ย จะนัดไปกินข้าว พี่กิมพิมพ์ชื่อร้านขึ้นมา ปึ้ง
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็แบบเก่งอาจจะงงๆ เฮ้ยชื่อนี้ชื่อร้านอะไรอ่ะไม่รู้เรื่อง
เออ เปิด Now on Tap ดีกว่า
ก็คือแค่กดตัวปุ่ม Home เนี่ยค้างเอาไว้เท่านั้นแหละแล้วตัว
ค้างไว้
Google Now เนี่ยมันก็จะมาสแกนหน้าทางหน้าทันทีแล้วดูว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่แกน่าจะถามอยากจะถามฉัน
อ๋อ คุยกันเรื่องนี้ใช่ไหม อยากรู้เรื่องร้านอาหารแล้วสิ แล้วก็จะเด้งข้อมูลมาให้
ทันที
เมนูอะไรอร่อยร้านอยู่ไหน มีรีวิวอาหารน่าสนใจไหม
ในทางอันเนี้ยคือที่บอกว่ามันว้าว คือบอกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลย
อืม มันฉลาดมาก
มันฉลาดมากแต่ในทางกลับกันที่มันน่ากลัวที่ต้องเหวอขึ้นมาก็คือ
มันจะรู้ข้อมูลส่วนตัวของฉันมากไปไหมอ่ะ เราสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ อีกหนึ่งอย่างที่เขาเปิดตัวมารู้ว้าวมากเลยค่ะพี่ในงานนี้
นั่นก็คือตัว Android Wear ห้าจุดหนึ่ง นะครับผม แต่ว่าใครที่เคยมีตัวนี้เนี่ยใช้อยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยว้าวขนาดนั้น เพราะว่า
มันคืออัปเดตที่แล้วอะทุกอย่างของอัปเดตที่แล้ว
อืม
แต่ที่เขาต้องมาพูดเพราะว่า Apple เนี่ยเพิ่งวางขาย Apple Watch ไป แล้วก็ไม่อยากให้กระแสมันหาย
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาพูดว่าทำอะไรได้บ้าง ซึ่งในอัปเดตใหม่นะคะ
อืม
ก็มีความสามารถที่อีกค่ายหนึ่งเขาก็มี
อืมส่วนใหญ่
วาดลงวาดรูปส่งอีโมจิ เดี๋ยวนี้เราก็มี
ใช่ใช่
นะคะ ก็เอามาย้ำกันเผื่อใครสนใจก็ลองไปดูได้มีหลายรุ่นราคาให้เลือก
ใช่ คือตัวมันเองเนี่ยก็ยังมีความสามารถอะไรอื่นๆที่น่าสนใจอยู่เยอะเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ถึงกับแบบว่าไม่น่าสนใจเลย
ค่ะ
แล้วก็เอ่อจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ที่ก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้แพ้ไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยนะครับ
ใช่แถมมีมือสองให้ซื้อแล้วราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง เออส่วนอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนเห็นแล้วแบบอยากลุกขึ้นปรบมือให้รัวๆ
เออ
นั่นก็คือการแยก Google Photo ออกมาจาก Google Plus ค่ะ
ซึ่งตัว Google Photo เนี่ยพอมันแยกออกมาแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการที่มีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาแยกคนสัตว์สิ่งของออกมาได้
อืม
แค่ search search หาว่าเฮ้ยเอาหน้าของกวิสรามันก็จะฟิลเตอร์หน้ากวิสราขึ้นไปทั้งหมดได้แล้วก็ยังมีอีกอันนึงที่ประกาศมาแล้วทุกคนแบบว้าว
นั่นก็คือการที่ให้เราสามารถอัพรูปที่ความละเอียดสูงๆขึ้นไปได้แบบไม่จำกัดแถมไม่เสียตังค์ด้วยนะคะ
ถ้าใครได้ใช้ตัว Google Plus มาก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย Unlimited เนี่ยก็เรื่องปกติแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครั้งนี้ที่มันเจ๋งกว่าเดิมแล้วทุกคนโอเคกันเป็นเพราะว่าความละเอียดสูงสุดของภาพที่เขาให้เปิดให้อัปโหลดเนี่ยก็คือ สิบหก ล้านพิกเซลเลยทีเดียว
พร้อมกับวิดีโอด้วย หนึ่งพันแปดสิบ พี
ยูฮูไปลองใช้กันดูนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่เปิดตัวในงานนี้แล้วน่าสนใจมากๆนะคะ ตรงกับข่าวหรือข่าวลือเลย นั่นก็คือโปรเจกต์ที่จะพัฒนาออกมารองรับยุคของ Internet of Things
Internet of Things เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดกันแบบคำจำกัดความง่ายๆเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าของทุกสิ่งอย่างเนี่ยกำลังจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วเราจะสามารถใช้มือถือเนี่ยไปคุยกับอุปกรณ์เหล่านั้นได้หรือว่าอุปกรณ์เหล่านั้นสามารถคุยกันเองก็ได้
อืม ถูกต้องค่ะ คือต้องบอกว่าตอนนี้มีคนทำแล้ว แต่ว่ามันหลากหลายมาตรฐาน มันก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องไง Google ก็เลยบอกว่าเอางี้ฉันเปิดเป็น
อืม
Open Source ทุกคนก็มาทำรวมกับของฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี้ก็ใช้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ
อืม
ก็รอดูความคืบหน้ากันต่อไปค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งโปรเจกต์ค่ะ
เวลา
นั่นก็คือโปรเจกต์ วี อาร์ สุดว้าว อย่าง Google Cardboard
กระดาษลังที่ทำให้เปลี่ยนโลกเหมือนกันเป็นการตบหน้าของทางฝั่งคนที่ทำ วี อาร์ ราคาแพงๆไปนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตบหน้า Facebook ที่ซื้อ วี อาร์ ราคาแพงมาณตอนนั้นด้วยนะคะ ตอนนี้เขาออกรุ่น สอง แล้ว โดยรุ่น สอง เนี่ยความเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือรองรับมือถือหน้าจอใหญ่ขึ้น เดี๋ยวนี้มือถือเราเนี่ยใช้ดูมัลติมีเดียหน้าจอก็ต้อง
อืม
หก นิ้วใช่ไหม ก็รองรับแล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม
นอกจากนี้รองรับฝั่งของ iOS แล้วก็รองรับกับสมาร์ทโฟนที่ไม่มีพวก magnetic sensor ด้วย ก็คือสามารถใช้ได้ด้วยการกดปุ่มเอา
และสุดท้ายนะครับผมที่ทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจที่สุดก็คงจะเป็นตัวของ GoPro
Yes ไปร่วมมือกันมาเปิดโปรเจกต์ Jump
Jump Jump Jump เอา GoPro สิบหก ตัวเนี่ยมามัดรวมกันเป็นเป็นวงกลม
ค่ะ แล้วก็ให้เตะเล่นได้
เออเตะบอลเข้าไปเลยแฮตทริกสามประตู
ว้าว
หยุดเถิดพี่น้องชาวไทย
ค่ะ สรุปก็คือโปรเจกต์นี้นะคะ เป็นโปรเจกต์การสร้างภาพแบบ สาม มิติให้เราเห็นได้รอบทิศทางผ่านทางกล้อง GoPro นั่นเองค่ะ
ใช่ครับเพียงแค่เอาไปวางปั๊บมันก็จะสามารถที่จะจับภาพออกมารู้ความตื้นลึกหนาบางของภาพนั้นทันทีสามารถสร้างเป็นภาพสามมิติได้เลย
เนี่ยแหละก็คือโปรเจกต์คร่าวๆที่เปิดตัวกันในงาน Google I O เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็เข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเราเลยค่ะ
ใช่แล้วสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บาย.